สวัสดีครับ วันนี้นะครับริวซังก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมซากุระเบ่งบานในโตเกียวนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่ค่อนข้างจะ secret จริงๆมันก็ไม่ secret หรอกแต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครมาชมนะครับ มันก็เลยจะได้แบบถ่ายรูปซากุระแบบไม่ค่อยมีคนแบบว่าเห็นต้นไม้ที่แบบว่าโอ้สวยสดงดงามแบบ ฟูฟ่องล่องหนเลยไม่ล่องหนสิแบบว่าเต็มตาเลยนะครับ ก็เลยจะพามาที่สถานี Tobitakyu นะครับ นั่งรถไฟสาย KO จากสถานีชินจูกุมาประมาณ 20 นาทีก็ถึงสถานีชื่อว่า Tobitakyu ซึ่งสถานีเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย มันจะมี stadium ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มี stadium เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะขาย flea market กันจะเป็นตลาดมือสองนะครับ ซึ่งบิวซังก็เคยพามาชมแล้วนะครับจินนี่ก็เคยพามาชมแล้ว ก็นั่นแหละคือถนนที่มีต้นซากุระเนี่ยจะอยู่หน้าสถานีโทษทีจะอยู่หน้า stadium ตรงนี้นั่นเองนะครับ stadium นี้นะครับชื่อว่าอายิโนะโมโตะ stadium นั่นเอง ซึ่งตอนที่ มีการแข่งขันโอลิมปิกนะครับ สนามกีฬานี้ก็ใช้เป็นที่ฝึกซ้อม แล้วก็รอบๆสนามกีฬาแห่งนี้มันก็จะมีเป็นแบบคล้ายๆ complex อะมีรู้สึกจะมี ที่แข่งปั่นจักรยานด้วยมั้ง แต่ว่าเราไม่ไปดูนั้นเราจะไปดูซากุระกันนั่นเองไปเลยครับ นี่นะครับ มันจะต้องข้ามถนน เดี๋ยวก่อนข้ามถนนเราก็วันนี้เอาจักรยานมา เราเอาจักรยานขึ้นลิฟต์กันก่อนนะครับ มันจะมีลิฟต์สำหรับจักรยานขึ้นนี่ เราก็ขึ้นลิฟต์ข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวข้ามไปเป็นอย่างไรจะให้ดูกัน เนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วเห็นไหมถนนตรงเนี้ยเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นแบบอุโมงค์ซากุระเลย เดี๋ยวเราจะไป เดินกันใต้อุโมงค์ซากุระ อันนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนสะพานลอยนะครับ อันนี้คือเป็นถนนข้างล่างนะ เราข้ามสะพานลอยตรงนี้ไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสนามกีฬาอายิโนะโมโตะสเตเดียมนั่นเอง ตรงนี้คืออายิโนะโมโตะสเตเดียม แต่ว่าเราไม่ไป เราจะมาที่ถนนข้างๆนี้นี่เห็นไหมตอนนี้คนญี่ปุ่นกำลังแบบว่าถ่ายรูปกันยกใหญ่เลย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ซากุระในโตเกียวเนี่ย บาน เขาเรียกว่ามังไคก็คือบานเต็มที่พร้อมจะโรยรา นี่เลยบรรยากาศแบบว่าถนนเห็นไหมคือไม่มีคนเดินข้างล่างรถก็ยังไม่วิ่งเลยเนี่ยเห็นไหม มันแบบว่าเป็นค่อนข้างจะ secret ถ้าเกิดตรงไปตรงนี้นะครับ ตรงไปตรงนี้มันก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่ชื่อ Tokyo Foreign Language University นะครับ TUFS Tokyo University of Foreign Language นะครับ ประมาณนั้นนะคือจำชื่อที่ถูกต้องไม่ได้ก็คือเป็น มหาวิทยาลัยที่สอนทางด้านภาษาต่างประเทศนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดของโตเกียว นี่อันนี้แบบว่า มันมังไคเรื่องเนี้ย มันยังไม่ร่วงนะครับ แต่ว่าคือแบบ ฟูฟ่องแล้วว่า ที่เห็นยูซังไม่ใส่มาสเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับคือถอดชั่วคราวนะครับเพราะว่าแถวๆเนี้ยคือแบบเนื่องจากมันโล่งมากไงเห็นไหมคือมันไม่มีคนเลยอ่ะเราก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันห่างกันเยอะๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไปดูกันในเมืองเนี่ยก็ควรจะใส่นะเพราะว่าคนจะแออัดมากๆนะครับก็เลยให้เห็นว่าเรามาถ่ายรูปตรงนี้ได้แบบว่าอุ้ยแบบ เผยโฉมหน้าอันแท้จริงหน้าสดได้เลยอย่างเงี้ยด้านขวามือนี่คือเป็นสนามฟุตบอลนะครับส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยข้ามถนนมาเนี่ยมันจะเป็นที่เห็นตรงนี้คือจะเป็น SUP arena นะครับ SUP arena จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับเป็น pool ในร่มนะครับส่วนตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็จะเป็น main arena นะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะแข่งปั่นจักรยานกันในเนี้ย main arena เราจะให้ดูนะครับทาง สะพานลอยญี่ปุ่นนะครับอันนี้จักรยานนะครับเขาก็จะเป็นแบบ slope แบบ ไม่ชันเลยแล้วก็มีทางลาดตรงนี้ให้สามารถจูงจักรยานขึ้นลงได้นะครับแล้วก็จูงขึ้นลงไปก็คือไม่หนักเลยนะครับ ก็แอบหนักนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ slope ก็โอเคนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ซากุระนะครับ นี่ตรงนี้ถ้าเกิดสังเกตดีๆโอ้ยเนี่ยเห็นไหมลมมาปุ๊บมันก็จะแบบว่า ซากุระปลิวคล้ายๆหิมะลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ ดูสิสวยสดงดงามจริงๆเลยนี่ เดี๋ยวเราซูมขึ้นไปข้างบนอุโมงค์ดีกว่านี่ อันนี้ก็คือเป็นกลีบซากุระที่ร่วงโรยลงมาจากต้นไม้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันร่วงมากกว่านี้นิดนึงอะตรงนี้จะแบบจะสวยงามมากคือ เหมือนเดินบนพรมนิ่มๆ ซากุระนะครับมันก็จะมีหลายพันธุ์นะครับแต่ละพันธุ์เนี่ยสีจะแตกต่างกันไปอย่างเช่นสีอันเนี้ยมันจะออกขาวๆชมพูที่ออกกึ่งๆขาวๆนะครับอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะครับคิดว่าน่าจะเป็นพันธุ์ โซเมโยชิโนะนะครับก็เห็นไหมตอนนี้มันจะเริ่มแตกใบแล้วเห็นปะ มันเริ่มแตกใบแล้วแปลว่าอะไรก็คือแปลว่าดอกเนี่ยมันจะร่วง ใกล้ๆจะร่วงแล้วตอนนี้คือเกือบทุกดอกเลยจะแบบบานสะพรั่งเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามังไข่ก็คือบานเต็มที่นั่นเอง ซากุระที่มันสวยๆเนี่ยก็เพราะว่า มันบานเฉพาะดอก ตอนที่มีดอกเนี่ยดอกมันจะบานก่อนมันจะบานแบบสะพรั่งเลยเป็นแบบฟูๆโดยที่ไม่เห็นใบเลยเพราะฉะนั้นเวลาเรามองไปบนต้นไม้เนี่ยเราจะเห็นต้นไม้เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับแล้วก็จะเห็นใบเนี่ยเป็นสีชมพูมันก็เลยดูเหมือนแบบสี น้ำตาลกับชมพูหรือขาวตัดกันเนี่ยมันก็เลยสวยไงแต่พอเวลาเริ่มร่วงแล้วเนี่ยมันก็จะมีใบสีเขียวมาแซมแทนอันนี้มันก็จะกลับกลายเป็นต้นไม้ปกติแล้ว มันก็เลยทำให้แบบว่าต้นซากุระเนี่ย ดูเหมือน มีปุยๆอ่ะอยู่บนต้นไม้อะไรเงี้ยเหมือนเอานุ่นมาปักไว้บนต้นไม้เนี่ยมันจะสวยงามมากๆนี่นะครับที่โคนต้นไม้บางต้นนะครับก็จะมีตุ่มๆซากุระงอกออกมาเป็นกิ่ง เล็กน้อยอย่างนี้นะครับ ใครที่ ไม่รู้ว่าจะไปดูที่ไหนในโตเกียวและถ่ายรูปสวยๆนะครับก็แนะนำเลยมาที่ตรงนี้เลย สถานีโทบิตะคิวสาเคโอไลน์ ข้างๆสนามกีฬา stadium ที่ชื่อว่าไอโนโมโตะ stadium นะครับ คนไม่มีเลยเห็นไหมคนแบบน้อยมากถ่ายแบบยืน act ถ่ายรูปกันแบบว่าไม่ต้องกลัวคนมาเดินตัดผ่านหน้ากล้องเลยอ่ะ นี่อันนี้เราก็เดินตามทางอุโมงค์ไปเรื่อยๆนะครับอุโมงค์เนี่ยมันก็จะเป็นถนนแบบ เลี้ยวโค้งไปนิดนึงเป็น curve นิดนึงถ้าเกิดอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเราถ่ายไป มาฝั่งเนี้ยมันจะเห็นเป็น curve สวยงามอีกมุมมองหนึ่ง แล้วมันจะมีสะพานลอยด้วยนะครับเราสามารถขึ้นไปถ่ายบนสะพานลอยก็ได้มองลงมาก็จะแบบโอ้โหเป็นแบบ ทุ่งซากุระอยู่ด้านล่างใต้สะพานลอยเราสวยงามมาก นี่ไงเราก็ขึ้นมาบนสะพานลอยแล้วนะครับตรงนี้ สะพานลอยก็ไม่มีคนอีกเหมือนกันคือ กระโดดโลดเต้นได้เลยตามสบายใจชอบเลย นี่บนสะพานลอยแล้วเดี๋ยวต้องไปยืนตรงกึ่งกลางสะพานลอยแล้วจะถ่ายไปเนี่ยจะสวยงามมากๆตรงนี้ กึ่งกลางสะพานลอย นี่เห็นไหมมันเริ่มเห็นแบบ ความสวยอะไรปานนั้นเนี่ยเห็นไหมรถก็แทบจะไม่มีอามาแล้วหนึ่งคัน เรามาดูอีกฝั่งตรงกันข้ามบ้างนะครับเห็นไหมอันนี้ที่บอกว่าถนนมันจะเป็นโค้งๆเห็นไหมมันจะแบบถ่ายรูปแล้วสวยงามจริงๆ มองไปด้านขวานะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิวของ stadium นะครับนี่ เป็น stadium ที่เราเคยมา flea market กันนั่นเอง ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นวิวของ arena นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าซูมกล้องเอาออกมาเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นแบบสองฝั่งเลยเนี่ยมันจะสวยงามจริงๆแล้วถ่ายรูปนะแล้วแบบเอาไปเร่งสีนิดนึงนะใส่ซากุระเร่งสีนิดนึงนะโอ้โห ชมพูแปรดชมพูแปรดนี่คือแบบได้ใจมากคือประมาณอย่างกับภาพวาดในการ์ตูนเลย อันนี้เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆ ได้ใกล้สุดเท่านี้ อันนี้อีกฝั่งครับเดี๋ยวซูมใกล้ๆ คือถ้าเกิดมองในกล้องเนี่ยมันอาจจะแบบว่า มั่วๆซั่วๆกันนิดนึงนะแต่ว่าของจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบบมีมิติอ่ะเราจะเห็นแบบเป็นมีมิติแล้วจะสวยงามกว่าในกล้องเพราะฉะนั้นอยากให้เห็นทุกคนเห็นของจริงอ่ะว่าเฮ้ยมันสวยงามจริงๆอ่ะในรูปในวิดีโอเนี่ยสวยงามขนาดไหนแล้วของจริงเนี่ยเห็นได้แบบเต็มตาเลยเนี่ยมันสวยงามกว่านั้นอีกเยอะมากๆเอาวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแค่นี้พอแล้วกันนะครับ มาโชว์ว่าสถานที่ดูซากุระในโตเกียวเนี่ยนอกจากจะเป็นอุเอโนะหรือว่าชิบูย่าหรือว่า ศาลเจ้ายาสุคุนิหรือว่าอะไรที่ดังๆเนี่ยมันยังมีที่อื่นอีกนะครับออกมา นอกโตเกียวสักนิดนึงคุณก็จะเห็นอะไรที่แบบว่า มันเลอค่าจริงๆถ่ายรูปสวยสดงดงามไม่มีใครมา บดบังนะครับเน้นอีกทีสถานีชื่อว่าโทบิตะคิวนะครับนั่งรถไฟจากชินจูกุมาประมาณ20นาทีถึงนะครับสำหรับคลิปหน้าบิวซังจะพาไปไหนติดตามตอนต่อไป